ทรมานทั้งกายใจ จอยทีเคกับบทเรียนจากชีวิตในเรือนจำเมื่อ 11 ปีก่อน ทรมานทั้งกายใจ จอยทีเคกับบทเรียนจากชีวิตในเรือนจำเมื่อ 11 ปีแห่งอิสรภาพสอนใจไม่ให้กลับไปสู่อดีต ในแวดวงบันเทิงเราเคยเห็นข่าวของเหล่าคนดังที่พัวพันกับคดีความจนต้องเข้ารับโทษ และหนึ่งในชื่อที่หลายคนยังจำได้ก็คือ จอยกรภัสสรรัตนเมธานนท์หรือที่รู้จักกันดีในฐานะสมาชิกวงไทรอัม คิงดอมนักร้องหญิงที่ครั้งหนึ่งเคยตกเป็นผู้ต้องหาและต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ แต่แม้เวลาจะผ่านไป 11 ปีจอยก็ยังไม่เคยลืมประสบการณ์ที่นั่น และไม่ขอกลับไปเผชิญมันอีก ล่าสุดจอยได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตในเรือนจำผ่านโซเชียลมีเดีย ทำให้เกิดกระแสพูดถึง ในวงกว้างคำพูดที่ซื่อตรงและเต็มไปด้วยบทเรียนของเธอ สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้ที่ได้อ่าน จอยเปิดใจว่าการใช้ชีวิตในกรอบและกฎเกณฑ์ของเรือนจำเป็นสิ่งที่ปรับตัวได้ยาก โดยเฉพาะสำหรับคนที่เคยชินกับชีวิตอิสระ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลของการกระทำ ไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ความท้าทายของชีวิตวัยรุ่นและยุคสมัยที่เร่งรีบ อาจนำไปสู่ กับดักของความโลภ ความรักหรือความสนุกชั่วคราว และเมื่อถึงจุดที่เราอยากกลับมาทบทวนความผิดพลาดเหล่านั้น มันอาจต้องใช้เวลา มิตรแท้ที่สำคัญที่สุดคือใจเราเอง จอยกล่าว พร้อมเสริมว่าการอ่านหนังสือช่วยให้เธอผ่านพ้นช่วงเวลาที่หนักหนาได้ เธอยกตัวอย่างหนังสือหลายเล่มที่อ่านระหว่างอยู่ในเรือนจำ ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์เจ้าหนูสู้ชีวิตที่ทำให้เธอร้องไห้และ รหัสลับดาวินชีที่เต็มไปด้วยความระทึกใจ อีกทั้งพระคัมภีร์ไบเบิลที่ให้มุมมองใหม่ในการดำเนินชีวิต แม้ว่าเธอจะพยายาม move on จากอดีตมานาน แต่เมื่อมีบางสิ่งมาเตือนใจ เธอก็ไม่อาจห้ามไม่ให้ระบายความรู้สึกออกมา ถ้าข้อความนี้ไปรบกวนใครต้องขออภัยและเอา follow กันได้เลยนะ จอยเขียนไว้ในแคปชั่นพร้อมย้ำว่าตนเองผ่านพ้นช่วงเวลานั้นมาได้แล้ว แต่ก็ยังมีเรื่องบางอย่างที่อดไม่ได้ต้องสะท้อนออกมา สุดท้ายจอยฝากไว้ว่าชีวิตคือการเรียนรู้และบทเรียนจากช่วงเวลานั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เธอเข้มแข็งขึ้นทุกวันนี้ ใครก็อย่าชวนทำอะไรให้กลับไปที่เดิม กรภัสสรรัตนเมธานนท์หรือชื่อเดิมพรพันธ์รัตนเมธานนท์เกิดเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2523 เป็นลูกคนแรกของครอบครัว มีน้องชาย2คนในจำนวนพี่น้อง3คนพ่อชื่อสุวิทย์รัตนเมธระดับอนุบาลโรงเรียนอนุบาลจุไรรัตน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ระดับปริญญาตรีสาขาวิชานิเทศศาสตร์กลุ่มวิชาภาพยนตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิเข้าวงการตั้งแต่อายุ 14 ปีเริ่มงานชิ้นแรกจากการเล่นมิวสิกวิดีโอเพลง ทางออกของสมเกียรติอริยชัยพานิชหลังจากนั้นสมเกียรติผู้ก่อตั้งค่ายโดโจซิตี้ได้ทาบทามกรภัสสรเป็นศิลปินคู่กับโบสุรัตนาวีสุวิพรในนามไทรอัมคิงดอม